การปรากฏของพระตถาคตมีได้ยากในโลก นัยยะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลายการมาปรากฏของบุคคลเอกมีได้ยากในโลก ใครเล่าเป็นบุคคลเอก ตถาคตผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบเองเป็นบุคคลเอก ภิกขุทั้งหลายการมาปรากฏของบุคคลเอกนี้แลมีได้ยากในโลก ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุที่ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะเกิดขึ้น จึงเกิดมีของน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีสี่อย่างนี้ปรากฏขึ้น สี่อย่างอะไรเล่า ภิกขุทั้งหลายประชาชนทั้งหลายพอใจในกามคุณ ยินดีในกามคุณ บันเทิงอยู่ในกามคุณ ครั้นตถาคตแสดงธรรมที่ไม่เกี่ยวข้องกับกามคุณ ประชาชนเหล่านั้นก็ฟังเงี่ยหูฟังตั้งใจฟังเพื่อให้เข้าใจทั่วถึง ภิกขุทั้งหลายนี่คือของน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีอย่างที่หนึ่ง มีขึ้นมาเพราะการบังเกิดของตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ภิกขุทั้งหลายประชาชนทั้งหลายพอใจในการถือตัว ยินดีในการถือตัว บันเทิงอยู่ในการถือตัว ครั้นตถาคตแสดงธรรมที่กำจัดการถือตัว ประชาชนเหล่านั้นก็ฟังเงี่ยหูฟังตั้งใจฟังเพื่อให้เข้าใจทั่วถึง ภิกขุทั้งหลายนี่คือของน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีอย่างที่สอง มีขึ้นมาเพราะการบังเกิดของตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ภิกขุทั้งหลายประชาชนทั้งหลายพอใจในความวุ่นวายไม่สงบ ยินดีในความวุ่นวายไม่สงบ บันเทิงอยู่ในความวุ่นวายไม่สงบ ครั้นตถาคตแสดงธรรมที่เป็นไปเพื่อความสงบ ประชาชนเหล่านั้นก็ฟังเงี่ยหูฟังตั้งใจฟังเพื่อให้เข้าใจทั่วถึง ภิกขุทั้งหลายนี่คือของน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีอย่างที่สาม มีขึ้นมาเพราะการบังเกิดของตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ภิกขุทั้งหลาย ประชาชนทั้งหลายประกอบอยู่ด้วยอวิชชา เป็นคนตาบอด ถูกความมืดครอบงำเอาแล้ว ครั้นตถาคตแสดงธรรมที่กำจัดอวิชชา ประชาชนเหล่านั้นก็ฟัง เงี่ยหูฟัง ตั้งใจฟัง เพื่อให้เข้าใจทั่วถึง ภิกขุทั้งหลาย นี่คือของน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีอย่างที่สี่ มีขึ้นมาเพราะการบังเกิดของตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ
สวนธรรมอิทัปปัจจยตา บ้านโนนสวรรค์หนองเม็ก ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมถวายผ้ากฐิน แบบอย่างอริยประเพณี ตามธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ ซึ่งจะเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกของอำเภอบ้านแฮด ในวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ณ สวนธรรมอิทัปปัจจยตา ร่วมทำบุญได้ที่บัญชีสวนธรรมอิทัปปัจจยตา ธนาคารกรุงศรีอยุธยา เลขบัญชี 341-1-51296-7 สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 061-069-1484